สวัสดีครับเรื่องเด็ด7ยับเดอะเรเซอร์เบนในวันนี้ครับขอนำเสนอเรื่องราวชายผู้มาสานต่อความสำเร็จของงูใหญ่ซิโมเน่ อินซากิ
ก่อนอื่นนะครับขอบคุณผู้สนับสนุนผู้ใจดีนะครับที่คอยสนับสนุนให้พวกเราได้ทำคลิปดีๆแบบนี้ออกมาให้เพื่อนๆนะครับแล้วก็ตอนนี้ครับเขาเนี่ยมีการแจกเสื้อของเมสันเมาส์นะครับเป็นเสื้อเชลซีพร้อมสกรีนเบอร์ 19 กับสกรีนชื่อของเมสันเมาส์ลงไปด้วยนะครับยังไงก็ดูรายละเอียดกันได้เลยนะครับ
ย้อนกลับไปนะครับในวันที่อินเตอร์นั้นคว้าแชมป์สกูเดโตของเก่าโชเซนอาเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมาครับแน่นอนว่าทุกคนให้เครดิตอันโตนิโอ คอนเต้ที่สร้างขุมกำลังงูใหญ่ที่สุดแข็งแกร่งขึ้นมาจนเบียดแย่งแชมป์กับม้าลายยูเวนตุสได้แต่แล้วครับชายผู้ได้นำความสุขให้กับแฟนงูใหญ่ทีมนี้ก็ได้อำลาหายไปเพราะว่าเนื่องจากนโยบายของทีมที่ต้องขายแข้งดังออกไปเพื่อลดภาระของกลุ่มทุนเจ้าของทีมอย่างซูนิงกรุ๊ป ก็มาขัดกับวิสัยทัศน์ของคอนเต้นะครับที่ต้องการพัฒนาทีมให้ยิ่งใหญ่ขึ้นไปกว่าเดิมดังนั้นทั้งสองฝ่ายเนี่ยก็เลยตัดสินใจแยกทางกันได้ด้วยดีนะครับโดยในตอนนั้นครับมีแคนดิเดตมากมายครับที่จะมารับงานต่อจากคอนเต้อย่างถิ่นจูเซปเป้ เมอาซ่าของอินเตอร์มิลานซึ่งแน่นอนครับว่าใครเข้ามาก็ต้องกดดันแหละเพราะว่าคอนเต้สร้างมาตรฐานไว้สูงมากๆครับในช่วงตลอดระยะเวลา2ปีที่ทำงานกับอินเตอร์มิลานแต่ถึงยังไงครับมันก็ต้องมีคนมารับงานสานต่ออยู่ดีแหละไม่ว่ามันจะกดดันมากน้อยขนาดไหนจนท้ายที่สุดนะครับหวยก็มาออกที่ซิโมเน่ อินซากี้น้องชายของฟิลิปโป อินซากี้ยอดนานายิงทีมชาติอิตาลีที่หันมาเอาดีทางด้านของโค้ชนะครับตั้งแต่ตอนที่แขวนสตั๊ดกับลาซิโอเมื่อปี 2010 ในวัย 34 ปีนะครับและถึงแม้ว่าสมัยที่เป็นนักเตะเนี่ยซิโมเน่ อินซากี้จะฝีเท้าเนี่ยเทียบกับพี่ชายไม่ได้เลยนะครับแต่ว่าถ้าพูดถึงเรื่องของงานโค้ชบอกว่าฝีมือกินขาดมากๆครับสำหรับกุนซือวัย 45 ปีอย่างซิโมเน่ อินซากี้คนนี้ครับเริ่มคุมทีมเยาวชนของลาซิโอตั้งแต่แขวนสตั๊ดเมื่อปี 2010 นะครับแล้วก็จากนั้นเนี่ยรับงานคุมทีมอินซีฟ้าขาวแบบคราตาทัพไปก่อนนะครับเมื่อ 3 เมษายนในปี 2016 ซึ่งเขาคนนี้ก็มาแทนที่ของสเตฟานโน ปิโอรีครับที่ถูกปลดออกไปในตอนนั้นหลังจากสร้างความอับอายด้วยการแพ้ต่อหมาป่าโรม่าในโรมดาร์บี้แบบยับเยิน 4-1 ในตอนนั้นทำให้อินซากิคนนี้ครับขยับขึ้นมารับงานต่อในปี 2016 โดยเขาเนี่ยเข้ามาคุมชั่วคราวจนจบซีซั่นและพอจบปุ๊บครับคลาดิโอ โลติโต้ครับประธานสโมสรของลาซิโอเนี่ยก็นำเข้ากุนซือชาวอาร์เจนตินอย่างมาเซโล เบียลซ่ามาคุมทัพแทนส่วนอินซากิเนี่ยก็ลดสถานะลงไปครับเป็นทำงานเบื้องหลังเหมือนเดิมคอยช่วยเหลือกันแทนแต่เบียลซ่าครับมาคุมได้ประมาณสักไม่ถึง1สัปดาห์แล้วครับ ก็เรียกว่าคุมมาแป๊บเดียวมาพักผ่อนซะดีกว่าครับสาเหตุที่ออกไปเนี่ยก็เพราะว่าการผิดสัญญาของคลาดิโอโลติโตประธานสโมสรของลาซิโอในตอนนั้นครับที่สัญญาว่าจะเสริมนักเตะให้ตามที่เบียลซ่านั้น request ไปแต่ท้ายที่สุดเนี่ยก็ทำไม่ได้ก็เลยแยกทางกันไปและอินซากิคนนี้ก็มารับงานต่อยาวๆกับลาซิโอนะครับจนพาลาซิโอทีมนี้ประสบความสำเร็จครับคว้าถ้วยมาได้ทั้งหมดเนี่ย3ครั้งครับโคปาอิตาเลีย1ครั้งซูเปอร์โคปาอิตาเลียนาเนี่ยได้มา2ครั้งนะครับผมโดยผลงานทีมที่คุมเนี่ยถือว่าก็ไม่เลวนะครับจบที่5บ้างที่6บ้างที่พีคที่สุดของซิโมเน่ อินซากิคือปี 2019 ถึง 2020 นะครับพาทีมจบที่4ทำให้ได้โควต้ายูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกและสิ่งนี้ครับทำให้คลาดิโอโลติโตประธานสโมสรนั้น happy สุดๆนะครับรวมไปถึงเนี่ยการคว้าแชมป์ซูเปอร์โคปาเองเนี่ยเขาก็ยินดีด้วยเหมือนกันแหละแต่การจบที่4เนี่ยได้โควต้าแชมเปี้ยนส์ลีกมันได้เงินแบบเต็มๆนะครับโลติโตก็ยิ้มแก้มปริสุดๆครับแถมฤดูกาลนั้นเนี่ยชิโร่อิมโมบิเล่ซัดไปถึง39ประตูเลยทีเดียวนะครับในฤดูกาลนั้นเรียกได้ว่านั่นคือปีทองของลาซิโออย่างแท้จริงส่วนปีที่ผ่านมาครับ 2020 ถึง 2021 เนี่ยลาซิโอจบที่6นะครับคว้าโควต้ายูฟ่ายูโรปาลีกได้สำเร็จ และทางจูเซเป้เมลอต้าครับ CEO ของอินเตอร์มิลานเนี่ยก็ดึงซิโมเน่ อินซากิคนนี้เข้ามาคุมทีมครับด้วยสัญญา3ปีและตอนแรกครับก็ถูกตั้งคำถามมากมายเลยครับว่าเฮ้ยอินซากิคนนี้จะ work หรือเปล่าจะสู้คอนเต้ได้ไหมมาตรฐานคอนเต้มันสูงมากนะแต่สุดท้ายครับซิโมเน่ อินซากิคนนี้ก็พิสูจน์ตัวเองได้โดยเขาเนี่ยทำการเสริมทัพแบบพอเพียงนะครับไม่ได้เสริมทัพแบบอู้ฟู่แล้วก็ตามแบบฐานะทางการเงินของสโมสรนะครับที่การเงินไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ครับก็มีการดึงชาฮาโนกรูมาจากเอซีมิลานแบบฟรีๆอเล็กคอร์ดัสครับนายทวารจอมเก๋าจากโครโตเน่แบบฟรีๆครับหรือจะเป็นมาเตโอดาเมียนจากปาม่า 2.5 ล้านยูโรฟรานเชสโกนาเซตินีครับที่เป็นดาวรุ่งจากลิวาโน่18 ปีดึงมาแค่ 92,000 ยูโรครับแล้วก็มีการดึงแนวรับมาจากซอนนาลีแอชครับในลีกของเบลเยียม 16 ล้านยูโรครับอย่างซินโฮวานฮิลสเดนนะครับหรือจะเป็นเอดินเชโกจากโรม่าแบบฟรีๆเดนซิลดุมฟรีจาก PSV ไอน์โฮเฟน 12.5 ล้านยูโรนั่นเองนะครับผมก็เรียกได้ว่าเสริมมาเนี่ยราคาไม่ได้แพงแต่ฟอร์มก็ปังกันทั้งนั้นนะครับรวมไปถึงการยืมฮัวคินคอเรียมาจากลาซิโอซึ่งก็เป็นเด็กเก่าของซิโมเน่ อินซากิด้วยนะครับและอินเตอร์เนี่ยก็กลายเป็นทีมที่แข็งแกร่งสุดๆนะครับผมแม้ว่า จะมีการสะดุดเสมอกับลาซามไป 3-3 อตาลันตา 2-2 รวมถึงการแพ้ต่อลาซิโอทีมเก่าของซิโมเน่ อินซากิไป 3-1 แต่อินซากิคนนี้ครับก็ประคองทีมกลับมาได้ครับจนเกมที่ 17 ของฤดูกาลพวกเขาขึ้นมาเป็นจ่าฝูงนะครับผมเกมที่ถล่มกายาลีไป 4-0 และจากนั้นมาครับอินเตอร์มิลานของซิโมเน่ อินซากิคนนี้ก็ยึดจ่าฝูงยาวๆโดยแผนการเล่นของซิโมเน่ อินซากิครับอาจจะไม่ได้หวือหวาอะไรมากมายครับเป็นวิธีการเล่นแบบรุกแบบอิตาเลียนแท้ๆครับเล่นหลัง 3 กลาง 5 หน้า 2 วิงแบ็กและเซนเตอร์ฮาฟซ้ายขวาวิ่งกันแบบโอ้โห วิ่งไม่หมดต้องเรียกว่าอย่างนั้นแหละส่วนมิดฟิลด์เนี่ยก็ทำงานหนักแบบเหมือนกับพึ่งงานสุดๆนะครับแล้วก็คู่หน้าช่วยกันจบสกอร์เรียกได้ว่าเป็นทีมเวิร์กที่ทำผลงานกันได้อย่างโดดเด่นและก็ยอดเยี่ยมมากๆนะครับแนวรับครับก็ดุดันครับดูนฟรีเนี่ยที่ดึงมาเนี่ยทำแล้ว3ประตูสคินเนี่ยทำไปแล้ว4ประตูแล้วก็ตัวรุกจากพวกเปลิซิชทำไป4ประตูชาฮาโนกลูครับดาวแต่ที่ซื้อมาใหม่จากเอซีมิลานเนี่ยคือยิงไป6ประตูอเล็กซิสซานเชสครับ3ประตูเอดินเชโก้ที่ฟอร์มโหดสุดๆครับ11ประตูลาตาโลมาติเนส11ประตูรวมไปถึงชัวคินโคเรียครับทำไปแล้ว4ประตูในตอนนี้ด้วยเหมือนกันนะครับเราถึงจอมแอสซิสครับก็คือนิโคโลบาเลล่าครับฟอร์มดีมากๆครับเช่นเดียวกับชาฮาโนกรูครับจัดกันไปคนละ7แอสซิสต์รวมไปถึงซาเมียฮันดาโนวิชนะครับในทวารจอมเก่าเนี่ยก็เก็บไปแล้วถึง9 clean sheet เกือบจะมากที่สุดในกาโชเหมือนกันนะครับตอนนี้ครับอินเตอร์มิลานเนี่ยผลงานดีครับเตะไปแล้ว20เกมเนี่ยเก็บไป49คะแนนแล้วก็ AC มิลานณขณะนี้ครับก็ตามหลังมาแล้วจี้มาอยู่ที่1คะแนนแต่ว่ามิลานเนี่ยเตะมากกว่า1เกมครับก็ถือว่า2ทีมจาก เมืองมิลานนั้นเบียดแย่งกันสนุกสนานมากครับระหว่างอินเตอร์มิลานกับ AC มิลานคุณชอบแล้วก็เชียร์ทีมไหนเนี่ยลองคอมเมนต์มาได้นะครับผมก็ต้องมารอดูนะครับว่าอินเตอร์มิลานของซิโมเน่ อินซากี้จะสามารถคว้าแชมป์สคูเดโตสมัยที่ 20 ได้หรือเปล่านะครับส่วนบอลถ้วยครับโคปาอิตาเลียนรอบ 16 ทีมสุดท้ายเนี่ยพวกเขาจะไปเจอกับเอมโปลียูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบ 16 ทีมสุดท้ายเนี่ยจะเจอกับหงแดงลิเวอร์พูลครับส่วนวันพรุ่งนี้ครับจะเป็นการแข่งขันซุปเปอร์โคปาอิตาเลียนาจะเป็นการแข่งขันกันที่ซานซิโร่ที่เมืองมิลานนะครับอินเตอร์มิลานจะเจอกับยูเวนตุสตี 3มารอลุ้นกันแล้วกันนะครับผมคิดเห็นยังไงกับอินเตอร์มิลานของซิโมเน่ อินซากี้คิดว่าเขาคนนี้ดีพอไหมผลงานเป็นอย่างไรก็ลองคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับนี่ก็เป็นเรื่องราวของชายผู้มาสานต่อความสำเร็จของงูใหญ่ซิโมเน่ อินซากี้เรื่องเด็ด7ยับโดยเรเซเวลนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ